ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2024-25 รอบเซมิไฟนอลอาร์เซนอลพบ PSG คุณผู้ชมครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าในบรรดาทีมจากลีกอังกฤษที่มีโอกาสได้ดวลกับ PSG เนี่ย ผมว่าอาร์เซนอลแม่งดีสุดเลย แม้ว่าเกมนี้พวกเขาจะพ่ายแพ้ไป0-1 แต่ด้วยรูปเกมเฮ้ยมันก็หล่อใช้ได้อยู่ บาดแผลเดียวของทีมเจ้าบ้านในแมตช์นี้ก็คือการไปเสียท่าโดนยิงนำเร็วจากไอ้เจ้าเดมเบเล่ คือผมคิดว่ามันเป็นจังหวะที่ยังปรับตัวกันไม่ได้อะเพิ่งลงไปเจอกันน่ะยังจับจังหวะการเล่นกันไม่ถูก ยังมีความประหม่าตื่นเต้นในชื่อชั้นบารมีของ PSG แล้วช่วงต้นเกมเนี่ยก็เป็นช่วงที่ PSG แม่งทำเกมแบบโคตรดีอะศักยภาพผู้เล่นที่สูงส่งอยู่แล้วของพวกเขาและการเล่นเป็นทีมเวิร์กมันทำให้อาร์เซนอลไม่ตามจังหวะเกมไม่ทัน แล้วก็สูญเสียตัวตนไม่สามารถครองเกมและเล่นเกมที่ตัวเองถนัดได้ ผมว่าสัก 30 นาทีได้เลยที่อาร์เซนอลแม่งโดนกดอยู่ แล้วก็ดูรูปเกมแย่มาก สถิติจากช่องฝรั่งที่ผมดูเนี่ยเหมือนอาร์เซนอลจะได้ยิงแค่ครั้งเดียวเองมั้งส่วน PSG แม่งล่อไป 6 แล้วอ่ะเข้ากรอบ 4 อะไรประมาณนั้นเลย แต่พอหลังจากนาทีที่ 30 ไปคุณผู้ชมไอ้เหี้ยแม่งฟื้นเว้ย เริ่มมาเว้ย คือจะมองว่า PSG เริ่มถอยกลับไปรักษาทรงเล่นแบบประคองตัวรักษาสกอร์ก็ได้นะ เพราะพวกเขาขึ้นนำไปแล้วไง และคุณสมบัติในการยืดหยุ่นในการเล่นปรับรุกปรับรับเล่นได้หลายสไตล์เนี่ยมันก็เป็น character เด่นของ PSG เขาอยู่แล้ว แต่ผมขอให้เครดิตทัพไอ้ปืนโตเรากระสุนปืนลูกโม่ของอาร์เตต้ามากกว่า ที่ยกระดับการเล่นของตัวเองขึ้นมาได้ เอาตั้งแต่นาทีที่ 30 ไปเนี่ยจนจบครึ่งแรกจนเริ่มต้นครึ่งหลังจนท้ายครึ่งหลัง ผมว่าอาร์เซนอลแม่งขี่นะคุณผู้ชม อาร์เซนอลแม่งมานะเว้ย และพวกเขาควรจะจบสกอร์ได้ด้วยซ้ำ set piece ท่าไม้ตายกดสูตรติดนะมึงเอา แต่ก็น่าเสียดายที่ฟุตบอลสมัยใหม่เราได้ขายวิญญาณให้กับระบบ semi-automate ไปแล้ว เราก็ว่ากันไม่ได้ หรือจะเป็นจังหวะเอียงเอียงยิงของทั้งมาร์ติเนลลี่แล้วก็ทรอสซาไอ้ลูกสองลูกนี่แม่งก็ควรจะเข้าอ่ะ ผมว่าพวกเขายิงดีแล้วนะ มันเอียงมันคือมุมมาตรฐานที่ต้องเข้าไปตรงนั้นแล้วนะ แต่ก็อย่างที่ผมพูดมาตลอดแหละครับว่า PSG มันเป็นทีมที่ perfect ในทุกตำแหน่งจริงๆ มันเล่นได้หลายแบบ แล้ววันนี้ก็ทำให้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมนายประตูเขาถึงเรียกว่านายทวาร เพราะต่อให้เพื่อนเล่นพลาดขี้แตกเต็มกางเกงยังไง มันก็ยังมีดอนนารุมะที่มาเช็ดขี้ให้เพื่อนตูดสะอาดกลับฝรั่งเศสได้อยู่ดี คือเป็นมือประตูที่แขนยาวขายาวตัวใหญ่แล้วแม่งเสือกล้มตัวเร็วอีกต่างหากกูละยอมมึงจริง แต่แฟนปืนไม่ต้องกังวลครับ ด้วยวิธีการเล่นแบบนี้สิ่งที่แสดงออก performance ในสนามเนี่ย ผมว่าพวกคุณดีกว่าลิเวอร์พูลกับวิลล่าเยอะ ไอ้สองรายนั้นนะเจียนไปเจียนอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยได้ลูกขโมยแต้มในวินาทีสุดท้ายส่วนวิลล่าก็ได้จังหวะโมเมนตัมของเกมที่ยิงประตูได้รัวๆแต่ก็แพ้ประตูรวมอยู่ดีมันไม่เหมือนกับอาร์เซนอลในแมตช์นี้อันนี้เล่นด้วยฝีมือมีชั้นเชิงและมีโอกาสจะชนะได้ด้วยซ้ำผลห่างสกอร์เนี่ย1ลูกผมว่าไม่ได้ดักหนาเกินไปสามารถพลิกได้หมดประกอบกับปัจจัยในเกมลีกที่ก็ไม่ต้องลุ้นอะไรละไอ้ฝั่ง PSG ก็ไม่ได้ลุ้นอะไรละไอ้แมตช์2เนี่ยผมว่าซัดกันนัวแน่นอนพลาดไม่ได้น่าจะเป็นเกมบิ๊กแมตช์5ดาวอีกเกมหนึ่งของ UCL ปีนี้เลยครับรอดูครับผม